สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ เป็นของราคา 1 บาททั้งหมดเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นของ super 1 บาทนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพัดลมเพดานขนาดจิ๋วนะคะ ลองเปิดดูกันค่ะ ตัวใบพัดจะเป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าพาสเทลค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเครื่องค่ะ วิธีประกอบน่าจะเสียบใบพัดลงไปแบบนี้นะคะ มีใบพัดทั้งหมด 5 ใบค่ะ เสียบแล้วก็ดูน่ารักดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะลองเสียบไฟดูค่ะ นี่ค่ะจะเป็นปลั๊กไฟบ้านธรรมดาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ลองเสียบไฟดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดสวิตช์ดูค่ะ นี่ค่ะ ตัวพัดลมก็ใช้งานได้จริงนะคะ ลมเย็นดีค่ะ น่ารักดีนะคะ เป็นพัดลมอันเล็กๆค่ะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกิ๊บติดผมนะคะ เป็นกิ๊บหนีบแบบนี้ค่ะ เหมาะสำหรับคนผมยาวนะคะ ปอยเลือกมาเป็นสีฟ้าค่ะ สีสวยดูน่าใช้มากเลยนะคะ นี่ค่ะ ราคาก็คุ้มค่ามากๆค่ะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นยาสีฟันค่ะ เป็นยาสีฟันยี่ห้อ Wonder Smile นะคะ ยี่ห้อนี้ปอยก็ไม่เคยใช้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวยาสีฟันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ กลิ่นก็หอมดีค่ะ เอาไว้เดี๋ยวปอยลองใช้ดูถ้าใช้ดีแล้วจะมาบอกต่อนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นไหมขัดฟันนะคะ เป็นไหมขัดฟันของยี่ห้อ Oral-B ค่ะ ลองแกะดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นไหมขัดฟันแบบนี้นะคะ กล่องก็น่ารักดูน่าใช้ดีค่ะ อันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรองเท้าแตะนะคะ เป็นรองเท้าแตะแบบหูหนีบค่ะ นี่ค่ะ ปอยเลือกมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีก็น่ารักดีค่ะ อันนี้ไว้ใส่ไปแถวๆบ้านก็โอเคเลยนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ